สวัสดีพี่น้องชาว Night Crows ทุกคนครับ วันนี้ก็มีอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ใน patch ของวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันอังคารเนาะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือน ห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับและมีอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆสำหรับผู้เล่นนะครับณปัจจุบันใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิป คลิปนี้สนับสนุนโดย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันสำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยเอาให้เป็นกิจกรรมของ quest นะครับก็คือกิจกรรมบรรลุ mission นะนะเวลาเราทำ quest นะครับผมให้เรากดเข้าไปเลยสำหรับกิจกรรมแรกนะครับก็คือกิจกรรมบรรลุ mission ก็คือให้เราเนี่ยทำ quest นั่นเองครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับถึงวันที่ สาม มิถุนาก็จะหมดเขตเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง กิจกรรมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูครับกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือสำเร็จ quest quest เนี่ยก็คือเติบโตไปพร้อมกับกิลนั่นเองครับให้เราทำ quest กิลพอเราทำ quest กิลนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการบริจาค สาม ครั้งนะครับ เก้า ครั้งเสร็จ เสร็จคำสั่งกิลนะครับห้าสิบห้า ครั้งนะครับกำจัดบอสกิลหนึ่งครั้งและก็ สอง ครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีรางวัลสุดท้ายด้วยอ่ะเรามาดูครับสิ่งที่ได้รับเนี่ยก็จะเป็นอ่ายา อี พี นะครับยา อี พี ต่ำสุดนะก็จะได้ สอง ขวดนะครับผมและที่จะได้ก็คือแร่ถุงทองคำนะครับก็จะอยู่ประมาณ แปด ถุง และอีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องวัตถุดิบนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มเนาะอ่าคูณสองด้วยนะครับผมกล่องสุ่มนะคูณสองด้วยนะครับก็คือเป็นกล่องสีม่วงนะครับสิบเอ็ด ครั้งก็สองโลเนาะโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่นะครับก็สำหรับสายเติมน้อยเนี่ยก็ได้นะได้นะถือว่าโอเคอยู่ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือเขาก็จะมีวงเล็บด้วยนะครับกิจกรรมนี้ก็บอกว่า ยาสูตรรับเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับก็ต้องใช้หมดให้ก่อนนะครับก็คือยา อี พี นะครับสี่ขวดเนี่ยพอกิจกรรมที่สองครับก็คือสำเร็จ quest นะ quest เนี่ยเขาบอกว่านะต้องเป็น quest ในการแยกชิ้นส่วนนะครับก็คือย่อยของนั่นแหละอ่ะย่อยอุปกรณ์แบบทั่วไปนะครับหนึ่งร้อยครั้ง อ่ะหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยก็จะได้อยู่สี่แร่ถุงทองนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งครับก็คือชั้นดีชั้นดีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งก็จะได้เศษโลหะอันนี้ไม่เท่าไหร่นะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์หายากครับหนึ่งครั้งถึงสามสิบครั้งครับโอเคถ้าเราดูกันอย่างนี้นะครับสามสิบครั้งนะที่มันเป็นของหายากนะครับก็จะเอาเรื่องอยู่นะแล้วนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือตาเปลี่ยนอาชีพครับเห็นไหมก็จะได้ตาเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับสำหรับ quest นี้ก็คือหนึ่งครั้งนะก็จะได้อันนี้เนี่ยถามว่ามันตาใหญ่หรือตาเล็กผมมองว่ามันเป็นตาเล็กนะครับเพราะว่ามันบอกว่าเปลี่ยนตราเปลี่ยนอาชีพไม่ได้แบบเขียนไว้ว่าขั้นสูงนะครับก็จะเป็นตาเล็กเนาะสามตานะครับก็จะเป็นโมริออนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้พาไพรัสอีกสี่แล้วก็ได้ตราเปลี่ยนอาชีพอีกนะครับก็จะเป็นหกนะถ้าใครอยากจะหาตราเปลี่ยนอาชีพอยู่นะครับเพื่อเปลี่ยนอาชีพนะแต่ว่าผมมองว่ามันก็ยากอยู่นะยากอยู่นะครับ แต่เราต้องไปดูตอนที่เปิดเกมมานะครับว่าอุปกรณ์อะไรที่เราที่มันเป็นอุปกรณ์ที่หายากอะที่มันสามารถย่อยได้หน่อยนะครับไม่ได้แบบว่ามันเวอร์วังหน่อยนะครับผมกิจกรรมที่สองครับก็จะเป็นกิจกรรม dungeon นะครับสิ่งที่น่าสนใจผมมองว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจมากๆนะก็จะเป็นนะครับการเข้าไปที่ดันรุ่งเรืองนะครับและก็จะรับในส่วนของแร่ถุงทองคำแบบผูกมัดและก็โมริออนแบบผูกมัดและทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นในระยะกิจกรรมนะครับอ่ะสิ่งที่ได้ก็คือตรงนี้แหละครับรับถุงแร่ทองเพิ่มขึ้นและก็โมริออนนะครับอ่าและก็ทองเพิ่มขึ้นนะสิ่งที่ได้มาเนี่ยมองว่าโอเคนะครับอันนี้ใครที่ใช้ตั๋วเพิ่มเวลานะครับในดันรุ่งเรืองนะในดันหาโมริออนนะครับก็อย่าเพิ่งใช้เนาะ ผ่อนๆหน่อยนะครับผมเอาไว้ใช้ช่วงกิจกรรมจะคุ้มกว่าเนาะกิจกรรมต่อมาครับก็จะเป็นกิจกรรมเหรียญสนับสนุนนะครับเหรียญสนับสนุนเนี่ยถือว่าโอเคนะผมมองว่าช่วยอะไรให้เราเยอะมากครับก็คือจะคูณสองนะครับเป็นกิจกรรมที่สามารถรับเหรียญนะครับตามเมืองเลยถ้าเราดูตรงนี้ก็คือบัสเตียมนะครับจะเพิ่มเป็นยี่สิบนะจากสิบก็คือเพิ่มไปยี่สิบนะครับอ่าจากอันนี้ก็คือจากยี่สิบกลายเป็นสี่สิบนะครับแล้วก็เซราโนนะครับเซราโนเนี่ยถ้าเราดูแบบนี้นะครับผมอ่ะ สามพื้นที่นะก็จะแบ่งตามพื้นที่ด้วยนะครับพื้นที่นี้ก็สี่สิบถึงแปดสิบโอ้ได้เยอะถือว่าเป็นกิจกรรมให้เราเก็บเหรียญสนับสนุนคือแบบดีมากนะครับใครที่อยากเก็บเอาไว้แบบซื้อ skill นะ skill ที่ใช้แต้มสนับสนุนนะครับผมอันนี้ก็จะน่าจะถึงง่ายแหละกิจกรรมต่อมาครับก็คือกิจกรรมคำสั่งกิลคำสั่งกิลเนี่ยก็ถึงวันที่สี่มิถุนายนด้วยเหมือนกันนะครับผมคำสั่งกิลเนี่ยก็คือเขาจะปรับลดนะครับเขาเคยทำแล้วแหละนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเดิมนั่นแหละก็คือจาก หนึ่งหมื่นสองพัน ทองนะครับเหลือหนึ่งร้อยนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเดิมนะครับโดยจะใช้หนึ่งร้อยทองเนี่ยรีนะครับเพื่อหานี่นี่นี่เพื่อหากำจัด monster แบบนี้นะครับนี่กำจัด monster พวกนี้มันจะได้แต้มกิลเยอะนะครับคือได้เยอะมากแล้วก็พวกกระดาษนะครับที่เราเอาไปบริจาคลงสมุดนะครับผมตรงนี้นะก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับเหรียญเนี่ยก็จะได้ quest ละห้าร้อยนะครับโอ้อันนี้โอเค เอาไว้ซื้อ skill ได้นะครับผมตรงนี้นะเป็นกิจกรรมดีผมมองว่ากิจกรรมดีนะครับควรที่จะเอามาเรื่อยๆนะกิจกรรมนี้นะครับหมดแล้วก็เอามาใหม่แบบนี้แหละเรื่อยๆนะครับช่วยให้แบบว่าเราเนี่ยสายเติมน้อยเนี่ยเราจะได้แบบใช้ skill ใหม่ๆบ้างนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมแยกชิ้นส่วนครับอันนี้คือก็ โหดอยู่นะอ่ะสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือเวลาเราแยกชิ้นส่วนเนี่ยครับ เวลาเราแยกชิ้นส่วนนะครับอุปกรณ์หายากนะภายในกิจกรรมนะครับก็จะได้รับกล่องแยกชิ้นส่วนหายากเหมือนกันนะครับก็จะได้กล่องแบบมันจะเป็นแบบคล้ายๆกล่องกล่องสุ่มนะครับผมกล่องสุ่มเนี่ยของข้างในเนี่ยดูนะครับผมก็ เยอะมากนะอืมก็เพื่อนๆสามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับก็เป็นของที่เราไว้ใช้ทำตัวแหละทั่วๆไปนะครับก็จะมีตาชั่งด้วยนะครับมีสิวด้วยนะแต่เราเนี่ยจะต้องสุ่มนะไม่ใช่แบบว่าได้ทั้งหมดนะครับก็คือสุ่มว่าเราจะได้อะไรนะครับใครได้คูณหนึ่งก็เออนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> แต่ถ้าใครได้คูณสามก็ถือว่าดวงดีนะครับแต่ผมมองว่าแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์หายากนะครับตรงนี้นะมันจะยากตรงนี้แหละนะครับอุปกรณ์หายากมันก็คือยากจริงๆนะสำหรับกิจกรรมนี้โอเคก็ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตกิจกรรมผมพูดผิดพูดอะไรนะครับข้อมูลคลาดเคลื่อนนะเพื่อนๆสามารถแนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับในวันเปิดเกมจริงเนี่ยเราค่อยไปอัปเดตกันอีกทีว่าแพ็คอะไรที่อยู่แพ็ค shop นะครับอะไรใหม่ๆที่เข้ามาให้เราเนี่ยสามารถ ทำตัวละครนะครับได้ไวมากขึ้นและทำให้เราเนี่ยได้เติมแพ็คอะไรที่เข้าไปทำให้สร้างตัวละครได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการอัปเดต Night Crows ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง